น้องบอลนะฮะรัชตะไทยตระกูลพนิษฐ์นะครับอยู่ที่ถนนสีลมนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าสีลมเนี่ยปีนี้ไม่มีการปิดถนนนะครับบรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับไปคุยกับบอลรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์นะฮะน้องบอลเชิญเลยครับ เชิญครับบอลครับ
คุณผู้ชมครับความสนุกของสงกรานต์ที่สีลมวันนี้นะครับเริ่มมาตั้งแต่ช่วงบ่ายครับจนตอนนี้เนี่ยประมาณสัก 4:35 น.ปรากฏว่าประชาชนเริ่มทยอยเดินทางมาที่นี่มากขึ้นนะฮะฝั่งนี้เป็นถนนสารแดงคุณผู้ชมครับจะเห็นว่าตอนนี้บนฟุตบาทเนี่ยนะครับแทบไม่มีที่จะยืนแล้วนะฮะทุกคนก็ยังเดินเล่นฉีดน้ำกันอยู่อีกฝั่งหนึ่งในทางกลับกันตอนแรกเนี่ยผมจะเดินทางไปนะครับเพราะว่าเขายังเปิดให้ข้ามไปด้านนู้นอยู่ตรงนู้นเป็นถนน สีลมนะฮะเริ่มไปตั้งแต่ถนนสีลมซอย 2เลยนะครับยังคงมีความคึกคักอยู่ที่บริเวณนั้นครับ คุณผู้ชมครับสำหรับปีนี้นะฮะที่สงกรานต์สีลมเนี่ยนะครับมีการประกาศของสำนักงานเขตบางรักแจ้งงดการปิดถนนนะฮะโดยจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยมาอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและรวมไปถึงเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับคอยดูแลรักษาความปลอดภัย ประชาชนนะครับก็ยังคงเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่อนุญาตให้เล่นบนฟุตบาทเท่านั้นนะครับโดยมีแผงเหล็กปิดกั้นเอาไว้นักท่องเที่ยวต่างเริ่มถือปืนฉีดน้ำเข้ามานะครับเล่นสงกรานต์ในช่วงบ่ายโมงซึ่งก็คาดการณ์ว่าในช่วงค่ำเนี่ยจะมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นโดยการเล่นน้ำที่ถนนสีลมนะครับเป็นลักษณะของการเดินฉีดน้ำไปมาไม่มีการเล่นแป้งบางจุดเนี่ยนะครับมีการเปิดเพลงสร้างความสนุกสนานจากการสอบถามนักท่องเที่ยวที่มาสงกรานต์สีลมบอกว่ารู้สึกดีใจครับที่ได้เล่นสงกรานต์เพราะไม่ได้เล่นมา3 ปีแล้วแต่ก็ผิดหวังเล็กน้อยที่สีลมไม่มีการปิดถนนเหมือนกับทุกครั้งที่เคยจัดกิจกรรม
ก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะเล่นบนท้องถนนไม่ได้ เพราะปกติเขาจะปิดถนน แต่ปีนี้เขาให้เล่นตามฟุตบาทค่ะ นักท่องเที่ยวก็มาแต่มันก็จะมาได้ไม่เต็มที่ค่ะพี่
ถ้าสมมติว่าปิดถนนเนี่ยอาจจะเต็มช่วงนี้เลย แต่อันนี้มันก็แบบเหมือนกับมันที่มันแคบลงอะไรเงี้ยครับการสัญจรมันก็อาจจะแบบ ติดขัดนิดหน่อยครับประมาณนี้
ใจเราเนี่ยอยากให้มันเป็นยังไงตรง
ผมไม่อยากให้ปิดเลยครับ อยากให้ปิดแล้วก็แบบ เต็มที่กับถนนเส้นนี้เลยครับอะไร
สนุกดีค่ะคึกคักแต่ว่ามันเป็นปีที่แบบไม่ปิดถนนไม่ให้เล่นบนถนน แต่ว่าถ้าปิดถนนนะคนมันจะเยอะกว่านี้ แต่เนี่ยคือคนมันแน่นแบบข้างทางเต็มไปหมดเลย
สำหรับการจราจรนะครับทั้งฝั่งถนนสารแดงและถนนสีลมสามารถเคลื่อนตัวได้ช้านะครับเนื่องจากว่ามีรถบรรทุกน้ำเนี่ยขับเข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์ตลอดจนรถโดยสารสาธารณะจอดส่งผู้โดยสารนะครับจึงประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ใช้ทางครับหากไม่จำเป็นก็ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางเพราะว่าตอนนี้รถเริ่มชะลอความเร็วแล้วนะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยคุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องบอกว่าประชาชนเนี่ยนะฮะเดินทางมามากกว่าตอนช่วงบ่ายนะครับและก็จะมีการคาดการณ์จากเจ้าหน้าที่ว่าคืนนี้นะครับจะ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้เจ้าหน้าที่จะเปิดให้เล่นเนี่ยไปจนถึงประมาณ3 ทุ่มนะครับแล้วก็จะมีการให้ทุกคนเนี่ยนะครับเดินทางกลับบ้านไปพักผ่อนตอนนี้คนมาเยอะฮะสิ่งที่ต้องกังวลนะเห็นไหมครับเดินเบียดกันแบบนี้นะครับก็คือเรื่องของสายคล้องคลอครับนะเพราะว่าอาจจะมีมิจฉาชีพเนี่ยใช้กรรไกรตัดสายคล้องคอได้ยังไงก็ฝากระมัดระวังด้วยนะครับนั่นเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่นี่ครับผมบอลรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์รายงานสดจากถนนสีลมครับ
ครับขอบคุณคุณบอลรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์ด้วยนะฮะรายงานสดมาจากสีลมซึ่งย้ำกันอีกครั้งหนึ่งปีนี้สีลมไม่ได้ปิดถนนนะครับก็จะเล่นกันบนฟุตบาทบนทางเท้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวันวันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้